ผมชยันต์ บ้านม่วง ขออนุญาตฝาก ช่องน้อยๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วง ล่าสุดนี่บ่าวนิพนธ์ได้ ลงตะไคร่ไว้รอบ บริเวณ นะครับ ที่ บ่าวนิพนธ์ได้ขุดสระ ที่ไปทั้งโคกทั้งหนองทั้งหน้านะครับ ลง ตะไคร่ไว้กันตะลิ่งพังนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง รอบๆบริเวณ สวนโคกหนองนา นี่นะครับ บ่าวนิพนธ์ได้ลงหญ้าแฝก ทั้งตะไคร่นะครับ ผสมกัน เพื่อเป็นการยึดหน้าดิน กันตะลิ่งพังนะครับ เนี่ยล่าสุดได้ลง ตะไคร่พร้อมกับ หญ้าแฝกนะครับ รอบ โคกหนองนา นี่คือภาพล่าสุดนะครับ ท่านผู้ชมครับ ภาพล่าสุด โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตากล้า ได้ลงตะไคร้ หญ้าแฝกนะครับ รอบบริเวณเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่าง รอบสวน <coughs> บ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศล่าสุด ของการปรับปรุง หน้าดินนะครับ กันตะลิ่งพังของบ่าวนิพนธ์ ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับบ่าวนิพนธ์ว่า บ่เร่งบ่รีบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง หน้าแล้งนะครับ ในการปลูกต้นไม้ ย่านต้นไม้ตายนะ ต้องเฮ็ดแท็งน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็สามารถ รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักผลไม้ ในสวนให้ เกิดความชุ่มฉ่ำ เจริญเติบโตงอกงามได้ นะครับ โดยบ่ต้องลำบาก ในการสูบน้ำมาใส่นะครับ นี่นะครับ มีทั้งตะไคร้มีทั้ง หญ้าแฝกผสมกันไปนะครับ ลงรอบเบิดเลยนะครับ ลงหญ้าแฝกตะไคร้ รอบสวน ท่านที่เขามาชมคลิปนี้สามารถแนะนำ สามารถ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ เพราะนิพนธ์ ก็ต้องการคำชี้แนะ ต้องการคำแนะนำจาก FC จาก หลายๆท่านที่ ได้ดำเนินการโคกหนองนาและประสบความสำเร็จ นะครับ มื้อนี้แดดฮ้อนแห้งครับมื้อนี้ แดดฮ้อนคักอีหลี ย่างรอบสวนก็เมื่อยคือกันแหละครับพี่น้องครับอากาศฮ้อนแห้ง ฝนตกน้ำเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมีน้ำแล้ว หลังจากมีต้นไม้ มีพืชผัก ตรงนี้สิเป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่ที่ เป็นธรรมชาติที่สามารถสร้างสรรค์ปรับแต่งได้ ของบ่าวนิพนธ์คำตะกร้า โคกหนองนาแลนด์มาร์ค TL ไทยแลนด์และก็ลาว ส่วนใหญ่รอบในสิเป็น หญ้าแฝกนะครับรอบใน ส่วนด้านนอกจะเป็น ตะไคร่ นะครับ ซึ่งนิพนธ์วางแผนไว้ว่า ถ้าหากพี่น้องมาเยี่ยม ถ้า หากพี่น้องต้องการตะไคร่ไปกิน ไปใส่ในการแกงการ อ่อมนะครับก็สามารถ หยิบได้ไกลมือนะครับ รอบนอกบริเวณรอบนอก ส่วนรอบในนี่เป็นหญ้าแฝกทั้งเบิดนะครับรอบใน หญ้าแฝกหญ้าแฝก เป็นการลงหญ้าแฝกกันตะลิ่งพัง ถือว่าเป็นการออกแบบได้ดีนะครับ เป็นการออกแบบได้ดี เดี๋ยวผมสิหาเวลาแวะมาเยี่ยมบ่าวนิพนธ์ แล้วลงคลิปให้พี่น้องท่านผู้ชม FC ได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ว่าสวนบ่าวนิพนธ์นั้นมีความคืบหน้า มากน้อย หลายส่ำใดนะครับ พาท่านผู้ชม FC ย่างเบิ่งแบบฮ้อนๆนี่แหละครับ มื้อนี้มาย่าง ให้ทั่วเลยนะครับ พาย่างให้ทั่วเลยทั่วรอบสวนเลยครับ เพื่อเป็นการอัปเดต เพื่อเป็นการ ให้พี่น้องได้เห็นความเคลื่อนไหว ให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้าของสวน บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า โคกหนองนานะครับนี่เป็นหน้าของบ่าวนิพนธ์นะครับ ครอบครัวนิพนธ์มี3คนนะครับ ลูกกับเมียนะครับ เฮ็ดนาให้เดียว นี่แหละครับ หน้าเพิ่น ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแหละครับพี่น้องครับ3คนหนึ่งเนาะ อากาศร้อนเมื่อยนิดจักหน่อยพี่น้อง อากาศร้อน นี่เป็นต้นไม้ยืนต้น ไม้ดูที่นิพนธ์ เอามาปลูกไว้ ให้พี่น้อง FC ได้เห็นชัดๆเลยนะครับ สวนบ่าวนิพนธ์ ทุกตารางนิ้วเลยครับผมยางอยู่นี่ครับ ทุกซอก ทุกมุมของสวน ให้พี่น้องได้เห็นเพื่อพี่น้องได้ชมแล้วเกิดอยากเฮ็ด อยากเอาไปปรับปรุงอยากเอาไปเป็นตัวอย่าง สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับ บ่าวนิพนธ์คำตะกร้า คลิปก่อน อาจสิยังเห็นบ่ชัดเจนนะครับ รอบนี้ผมยางลาดตระเวน ทุกตารางนิ้วให้พี่น้องได้เห็นได้ชม ถือว่าออกแบบได้สวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราบ่ปลูก หญ้าแฝก หน้าดินก็จะพังจั่งซี้ครับ ถ้าเราปลูกหญ้าแฝก ลงหญ้าแฝกเรียบร้อยนะครับก็เฮ็ดให้ รากของหญ้าแฝก ยึดหน้าดิน กันตลิ่งพังได้ ด้วยวิธีการของพ่อหลวงรัชกาลที่9ที่เพิ่นเคยได้แนะนำ เพิ่นได้ ส่งเสริมให้มีการปลูกหญ้าแฝก กันตลิ่งพังนี่แหละครับ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า ปลูกหญ้าแฝกนี่เพื่อหยัง อุ้ย พอสมควรนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับสามารถ แสดงความคิดเห็น สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ชยันต์ บ้านม่วงบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าด้วยนะครับ ผมชยันต์ บ้านม่วง ขออนุญาตฝาก ช่องน้อยๆนะครับ ไว้ให้ท่านที่เขามาชมได้ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อสร้างสรรค์คลิปที่ดี <coughs> สร้างสรรค์คลิปที่ดีๆ ให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ